มีเงินโอนเข้าบัญชีพี่น้องอสมทั่วประเทศ 1,050,000 คน 1 รายการ สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับ พรุ่งนี้มีเงินโอนเข้าบัญชีพี่น้องอสม1รายการนะครับ สำหรับรายละเอียดเงินโอนนะครับ ก็คือ ค่าป่วยการอสมนะครับ ซึ่งปกติแล้วเราจะได้รับการโอนเงินจากกรมบัญชีกลางเข้าบัญชีของเราประมาณกลางเดือนนะครับ สำหรับเดือนนี้พิเศษครับ เงินโอนเข้าบัญชีพี่น้องอสมวันที่ 12 พฤษภาคม เพราะ เนื่องจากว่า วันที่ 13 ก็วันหยุด 14 ก็วันหยุด 15 ก็วันหยุด 16 ก็เป็นวันหยุดราชการ ดังนั้นนะครับ จึงเลื่อนมาโอนเข้าบัญชีพี่น้องอสมในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 12 พฤษภาคม จำนวนเงินค่าบริการนะครับ 1,000 บาทนะครับ และพี่น้องอสสอสม อย่าเพิ่งรีบไปกดนะครับ สำหรับสมาชิกฌกสอสมเดือนนี้มีรายการหักเงินสงเคราะห์นะครับเพราะว่าสมาชิกเราเสียชีวิต548 ราย ดังนั้น จึงจะหักเงินสงเคราะห์จากสมาชิกฌกสอสมจำนวน274 บาทนะครับสมาชิกก็จะได้รับเงินอยู่ที่ 442,267 บาทนะครับจึงแจ้งอสสอสมให้ทราบโดยทั่วกันนะครับ เป็นการประกาศเลื่อนจากเดิมนะครับตามตาราง จ่ายเงินวันที่ 13 เมื่อตรงกับวันหยุดนะครับ ตรงกับ วันพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะครับจึง เลื่อนมาโอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องอสสอสมทั่วประเทศ 1,050,000 คนในวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 ครับ ก็ฝากแชร์ต่อฝากบอกต่อด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่า ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ